วิธีการฉีดอินซูลินแบบเข็ม อุปกรณ์ในการฉีด มี 2 ส่วนหลักๆ ด้วยกันคือ ไซริงค์อินซูลิน และตัวยาอินซูลิน ซึ่งมีทั้งแบบใสและแบบขุ่น ขั้นตอนการฉีดอินซูลิน ล้างมือให้สะอาด เตรียมสำลี 3 ก้อน ชุบแอลกอฮอล์ 2 ก้อน และสำลีแห้ง 1 ก้อน สังเกตวันหมดอายุและตัวยาอินซูลินว่าเสื่อมสภาพหรือไม่ กลิ้งขวดอินซูลินไปมาประมาณ 10 ครั้ง เพื่อให้ตัวยาผสมเข้ากัน เช็ดจุกยางบนขวดอินซูลินด้วยสำลีแอลกอฮอล์ ดูดอากาศเข้าไปในกระบอกฉีดยาให้เท่ากับขนาดที่แพทย์สั่ง โดยสังเกตจากขีดด้านบนของจุกยางสีดำ ไซริงค์อินซูลินจะมี 2 ขนาดด้วยกันคือ ขนาด 1 ml และ 0.5 ml โดยขนาด 1 ml 1 ขีดเท่ากับ 2 ยูนิต ขนาด 0.5 ml 1 ขีดเท่ากับ 1 ยูนิต แทงเข็มทะลุจุกยางของขวด และฉีดอากาศเข้าไปในขวด จากนั้นคว่ำขวดอินซูลินลง แล้วค่อยๆ ดูดอินซูลินเข้าไปในกระบอกฉีดยาตามปริมาณที่ต้องการ ตรวจดูว่ามีฟองอากาศหรือไม่ หากมีให้ไล่ฟองอากาศออก โดยดันอินซูลินกลับเข้าไปในขวดใหม่ แล้วดูดตัวยาเข้ามาใหม่ให้ได้ตามปริมาณที่ต้องการ และตรวจสอบปริมาณของยาให้ถูกต้องก่อนนำไปฉีด ตำแหน่งที่ฉีดอินซูลิน สามารถฉีดอินซูลินได้ทั้งบริเวณหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา และสะโพก โดยบริเวณที่เหมาะสมที่สุดคือหน้าท้อง เนื่องจากมีไขมันกระจายสม่ำเสมอ ควรฉีดห่างจากสะดือ 1 นิ้ว และไม่ควรฉีดซ้ำที่เดิม วิธีฉีดอินซูลิน ใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณที่จะฉีดยาให้สูงขึ้น และใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดบริเวณผิวที่จะฉีดยา รอให้แอลกอฮอล์แห้ง แทงเข็มอินซูลินลงไปตรงๆ ให้ตั้งฉากกับผิวหนังจนมิดเข็ม ดันยาอย่างช้าๆ จากนั้นกดเข็มค้างไว้นับ 1 ถึง 10 แล้วค่อยถอนเข็มออก และใช้สำลีแห้งกดบริเวณที่ฉีดไว้สักครู่ ห้ามคลึงบริเวณที่ฉีดอินซูลิน ใช้ฝาปิดหัวเข็ม และเก็บในกล่องที่สะอาด ปิดฝาให้มิดชิด การเก็บรักษาและข้อแนะนำ